วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปเช่าเหรียญที่มีประสบการณ์ด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่คือเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาของหลวงปู่ละไม วัดโคกตาเขียว หรือวัดป่าจันทาราม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ และนี่คือเหรียญเสมาของท่าน หลวงปู่ท่านเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแห่งวัดไพรพัฒนานะครับ แล้วก็เคยอยู่ร่วมในบทความในหนังสือพิมพ์เดลินิวเมื่อปีพ.ศ. 2558 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์มา ยืนยันนะครับ ว่าท่านมีชื่อเสียงตั้งแต่ในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วนะครับ เคยประสบพบเจอปาฏิหาริย์ กับหลวงปู่สวงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสหธรรมิกที่ทันหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินจริงๆ และเหรียญรุ่นนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสเช่ามา 5 เหรียญเลยนะครับ มีโอกาสเช่ามา 5 เหรียญเลย สวยงามมาก เดี๋ยวจะแกะให้ดูเหรียญหนึ่งนะครับแกะให้ดูเหรียญหนึ่งเนาะให้ดูเหรียญหนึ่งเป็น ถือว่าเป็นเหรียญเสมา เนื้อทองแดงหรือเปล่าเนี่ยทองแดงนะสวยงามมากนะครับ ดูสิครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ที่มีการเหตุทะเลาะวิวาทกันเนาะตามภาษาเด็กๆวัยรุ่น ปรากฏว่ามีการโป้งป้างกันนะครับ มีการ ทำร้ายร่างกายกัน ปืนยิงกันนะครับปืนยิง พูดยังไงถึงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ถึงจะ <laughs> พูดเนื้อหาความรุนแรงไปก็ไม่ได้นะครับ มันจะบล็อกช่องไปเลย <laughs> มีการทำร้ายร่างกายกันยิงถูกศีรษะเลยนะครับ ไม่เข้านะครับ แขวนเหรียญรุ่นนี้แหละครับ แขวนเหรียญรุ่นนี้แหละเหรียญประสบการณ์นะครับ แขวนเหรียญประสบการณ์ของหลวงปู่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ดูสิครับ อุ้ยเงาวับเลยนะครับ แขวนเหรียญหลวงปู่ ยิงไม่เข้ายิงเข้าศีรษะเลยนะครับ เหรียญปี61นะครับ ฉลองอายุ82ปีนะครับ นี่ พระครูจันทรธรรมานุยุทธนะครับหลวงปู่ละไมจันทโรนะครับ มีประสบการณ์ด้วยนะนี่มีคลิปด้วยนะครับ มีคลิปขออนุญาตเปิดอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับ เนี่ย นี่ดูครับ
ยิงไม่เข้า
เจ้าของคลิปด้วยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วย
มาโชว์ดูสิ
ดูครับ น้องคนนี้ห้อยเหรียญนี่แหละครับ
แขวนดูพระ
นี่ รุ่นเดียวกันเลยครับ
ลูก9 มม
เก็บลูกปืนไว้ด้วย
โดนลูก9 มมยิงบนหัว
เข้านิ้วชี้เลย
โอ้โหนะครับ
เอาโชว์พระโชว์พระ
โชว์พระครับโชว์พระทีนี้จะโชว์พระเดี๋ยวปิดหน้าน้องไว้ก่อนเนาะนี่ครับ โชว์พระเนี่ย
ข้างหลังอ่ะแสงมันสะท้อน
ดูครับ ดูไปด้วยกันนะ เหรียญรุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับ อันนี้ด้านหลังเหรียญ หน้า